เรื่องของการเปิดพื้นที่ให้บรรดานักการเมืองเข้าไปในพื้นที่กองทัพก็บอกว่ามีความพร้อม ขณะที่พรรคประชาชนนั้นก็เริ่มที่จะมีคาราวานเดินสายวันพรุ่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางคล้ายๆกับการหาเสียงในรอบที่ผ่านมาแต่ว่ามีการทำแคมเปญแล้วก็มีการตั้งชื่อเหมือนกับหนังได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียว พรุ่งนี้ครับ ก็จะเริ่มออกเดินทางคาราวานหาเสียงช่วง 8 โมงนะครับ ฝ่ายเหนือฝั่งซ้ายเนี่ยเขามีชุดที่เรียกว่าเพลิงพระนางเริ่มต้นที่พิจิตรจบที่เชียงใหม่ สายเหนือฝั่งขวากาสลองเริ่มต้นไม่มีช้องปีบนะครับกาสลองช้องปีบเริ่มต้นที่เพชรบูรณ์จบที่เชียงใหม่ สายอีสานฝั่งริมโขงนะครับนายฮ้อยทมิฬเริ่มที่กาฬสินธุ์จบที่ขอนแก่น สายอีสานใต้คมแฝกเริ่มที่ชัยภูมิจบที่ขอนแก่น สายภาคกลาง มนรักลูกทุ่ง เริ่มที่อุทัยธานีจบที่นนทบุรี สายตะวันออกลูกน้ำเค็มเริ่มที่ปทุมนะครับจบที่สมุทรปราการ ภาคใต้ตอนบน ฝนใต้เริ่มที่เพชรบุรีจบที่สงขลา สายใต้ครับบินหลาดงเริ่มที่ภูเก็ตจบที่สงขลา อันนี้ต้องดูนะครับว่าจะขยับตรงไหนอย่างไรขณะเดียวกันครับ เพื่อไทยครับคุณยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและคณะเดินสายพบปะประชาชนเปิดเวทีปราศัยที่ภาคเหนือ 7 จังหวัดประกอบด้วยน่านแพร่อุตรดิตถ์ลำปางเชียงใหม่เชียงรายพะเยา เมื่อวานไปที่ทางใต้บอกว่าเป็นลูกหลานคนใต้แต่พูดใต้ไม่ได้แต่มาทางนี้ครับ29จนถึง31นี่คำเมืองล้วนๆครับ ก็แวะนมัสการพระธาตุแช่แห้งและสนทนาธรรมกับพระราชนันทวัชรบัณฑิตรองเจ้าอาวาส รองเจ้าคณะจังหวัดน่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวง ก็มีการมอบองค์พระธาตุแช่แห้งจำลองพระพรหมมีการประพรมน้ำมนต์ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งระหว่างนั้นครับคุณหมอชลน่านก็มีการถามโง่ฮงโง่เฮงด้วยแล้วก็ถามถึงความสำเร็จของคุณยศชนันด้วย พระคุณเจ้า ผมใช้คำว่าไม่หลงเหลี่ยมนะไม่มีการชมแต่ก็อวยพรให้ในลักษณะนั้นครับขณะเดียวกันคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับพูดถึงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้ง มีกระแสข่าวการทุจริตซื้อเสียงอย่างหนักในพื้นที่ภาคใต้อีกครั้งว่า ครั้งสุดท้ายที่ขึ้นเวทีปราศรัยใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้ ก็ได้มีการตกลงกับคนใต้แล้วว่าจะไล่คนซื้อเสียงออกจากภาคใต้ ก็จะลงไปปราศัย 4 จังหวัดต้นเดือนหน้าขอโอกาสเข้าไปคุมเกมทิศทางรัฐบาล ก็ชัดนะครับเพราะว่าจะเป็นแกนนำคงไม่ได้แต่ประโยคนี้เป็นประโยคขายของทางประชาธิปัตย์คุมเกมทิศทางรัฐบาล กล้าทำครับคุณปวีณาหงสกุลประธานที่ปรึกษาด้านสังคมและสู้ผู้สมัครบัญชีรายชื่อนำทีมสสกทมเขต 25 27 28 เดินสายหาเสียงชู 5 นโยบายด้านสังคมสู้ศึกเลือกตั้ง ตัดวงจรยาเสพติดส่งบำบัดจริง 1 ปีฝึกอาชีพมีงานทำ ตั้งศูนย์เด็กเล็กในชุมชนบริษัทหน่วยงานราชการเอกชนโรงงาน ให้พ่อแม่ได้อยู่ใกล้ลูกและยังสามารถทำมาหากินไปพร้อมๆกันได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย โรงเรียนผู้สูงอายุฝึกอาชีพให้มีงานทำแก้หนี้นอกระบบจัดตั้งธนาคารประชาชนแล้วก็เชิญชวน ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ พื้นที่ทหารครับเขตทหารเมื่อก่อนเราเคยได้ยินคำว่าเขตทหารห้ามเข้าวันนี้โฆษกกองทัพบกครับพลตรีวินไทยสุวารีพูดถึงการเลือกตั้งการลงประชามติวันที่ 8 ว่า ท่านผู้บัญชาการทหารบกครับท่านพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ก็ได้ให้ความสำคัญให้กำลังพลทุกคนครอบครัวไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ลงประชามติพร้อมยืนยันว่าไม่มีการชี้นำครับ เพราะที่ผ่านมาเมื่อมีการเลือกตั้งจะมีการให้ข้อมูลกระทบองค์กรสร้างความเข้าใจผิด ในขณะที่หน่วยทหารก็มีแนวปฏิบัติให้พรรคการเมืองเข้าไปหาเสียงได้ให้เวลาเท่ากันและไม่ต้องสร้างและต้องไม่สร้างเงื่อนไขตีกลับประเด็น จนมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์องค์กร